สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้มาต่อกันเลยนะคะ ที่ชาวราศีเมษธาตุไฟค่ะ ครึ่งเดือนแรกค่ะ วันที่1ถึง15 กันยายน 2564 นะคะ เราอ่านดวงดาวของวันที่ 15 กันยายน 2564 ค่ะ ขอบคุณท่านสมาชิกมากมายทั้งเก่าและใหม่ที่ติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะ ขอบคุณทั้งการกดไลค์กดแชร์นะคะ มีความหวังมีกำลังใจกันทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรง มีความสุขมีพลานามัย จิตและ กายเข้มแข็งค่ะ เราจะไปเริ่มที่คนโสดก่อนเลยนะคะ ราศีเมษธาตุไฟค่ะ อีกประมาณ 2-3 ราศีค่ะ ราศีเมษธาตุไฟนะคะ เริ่มที่คนโสดก่อนเลยนะคะ สำหรับแรกนี้ก็คือสถานการณ์ ตัวตนของราศีเมษค่ะ คนโสดค่ะ สถานการณ์นะคะ ครึ่งเดือนแรกนะคะ เป็นการอ่านเชื่อมโยงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ การเงินเลยค่ะ เริ่มที่การเงินเลย การเงินกระดุมพระนะคะ การเงินกระดุมพระรายได้ก็ได้ มา จาก งานออนไลน์ค่ะ งานสื่อโซเชียลมีเดีย งานไกลๆได้รับการสนับสนุนนะคะ จากเพศตรงข้าม ที่เป็นเศรษฐีนะคะ การเงินนี้ร่ำรวยเลยค่ะ ตนเองนั้น ก็ได้ลาภลอยฟลุกๆนะ ลาภะนะ ลาภะราหูนะ ดาวเจ้าเรือนลาภะลาภลอยฟลุกๆก็ได้จากงานห่างไกลงานออนไลน์ค่ะ แล้วก็ได้จากสุภะรุ่งเรือง งานออนไลน์ สื่อใกล้ๆสนับสนุน work from home ก็ได้นะคะ แล้วก็พันธุครอบครัว คนโสดนี่ก็ได้ความมั่นคงนะคะมีกองเชียร์ค่ะ อยู่ กับเหย้าเฝ้ากเรือนก็มีผู้สนับสนุน ทำให้มีความสุขความรุ่งเรืองนะได้รับความอุปถัมภ์ จากคนทางไกลค่ะ ราหูลาภะนะลาภผลประโยชน์ได้มาง่ายแล้วก็มี เข้ามาง่ายก็ตกใจบ้างนะลาภะ บางครั้งก็มาแบบ เป็นลาภแต่ก็ไม่ถูกใจ ที่ถูกใจนั้นก็คือ การ ได้มีคู่นะคู่นั้นก็มาสนับสนุนให้ชีวิตได้ลาภผล ราหูอยู่ในเรือนการเงินตั้งแต่เดือนกันยายนปี 63 มาแล้วค่ะยาวมาถึงปัจจุบันนี้ นะราหูลาภะลาภลอยฟลุกๆก็ได้การเงินดีมากนะตั้งแต่วันที่ 3 กันยา work from home เนี่ยงานออนไลน์ก็มีคู่ค้ามาสนับสนุนเป็นกองเชียร์ค่ะ ตนเองแม้จะไม่ถูกใจไม่พอใจในเรื่องคู่เนาะชายในฝันหญิงในฝันหาเลิศเลอ perfect ไม่มีหรอกค่ะแรกๆก็ถูกใจนะแต่ไปไปมาๆพออยู่กันแล้วก็ ทำให้ตัวเองหงุดหงิดฉุนเฉียวง่าย นะก็เพราะว่า สิ่งที่ปรารถนาของตนเองนั้นก็คือคู่รัก จาก อีกถิ่นที่หนึ่งนะหวังว่าปาฏิหาริย์จะปรากฏนะคู่ คนรักเพื่อนสนิท รู้จักกันมาก่อนแต่ก็ไป เลือกคู่ที่ อีกหนตำบลไกลหนึ่งนะไปเจอพ่อไม้แม่ไม้นะ เขาก็เป็นเศรษฐีมาให้การเงิน กับคนโสดนะคะตนเองนั้นก็หาเงินเล็กๆผสมน้อยแต่ก็ไม่เท่ากันได้พบกับ เพศตรงข้ามที่เป็นเศรษฐีมั่นคงอยู่แล้วนะ ก็บุก ตะลุยต่อไปนะคะ ตนเองก็คือดาวอังคารนะหงุดหงิดฉุนเฉียวง่าย ทะเลาะกับตนเองนะไม่ได้ทะเลาะกับใครนะ ดาวอังคาร มรณะพัดพรากจาก คนที่รักนะ แต่แม้จิกเชียนนี่ก็คือเพื่อนนะเพื่อนสนิทเก่าแก่กันมาก่อนนะ เขาก็ มีคู่ไปแล้ว และตนเองก็มีคู่นะไปมีคู่ แล้วก็พลัดพรากกับอีกคนหนึ่งนะดาวพุธเพื่อนเก่า นะ อุปสรรคปัญหาก็คือตนเอง ไม่มีคู่แล้วนะอังคารพุธนะก็ทะเลาะกับตนเองนะหงุดหงิดฉุนเฉียว กับสิ่งที่หวังเอาไว้นะ ก็ไปเจอคู่พ่อไม้แม่ไม้ผ่านการหย่าร้างมาอังคารพุธก็ทะเลาะวิวาทหงุดหงิดฉุนเฉียวง่าย ถ้าในเรื่องของความคิดความอ่านนี่ก็ทะเลาะกับตนเองก่อนแล้วก็ไปทะเลาะกับเพื่อนกัลยาณมิตรผ่านออนไลน์ผ่านความคิดนะที่เป็นคน ที่ชอบชวนทะเลาะนะทะเลาะกับใครก่อนก็ทะเลาะกับตนเองก่อนนั่นแหละนะไม่เกี่ยวกับใครเลยนะ ตั้งแต่วันที่3กันยายนนะคะ ก็จะมี การ เริ่มต้นค้าขาย ติดต่อออนไลน์แต่ก็ให้ ใช้ความสงบ ก่อนนะ จากที่ขึ้นสู่สูงนะร่วงลงสู่สามัญนะเริ่มต้นใหม่นะได้นะชีวิตเริ่มต้นใหม่ติดต่อค้าขายได้ เสมอนะชีวิต มีความสามารถนะคะริเริ่มสร้างสรรค์และลงมือทำ ก็จะมีคู่ค้ามาสนับสนุนพอเข้าสู่วันที่6กันยานี้ตนเองก็จะมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวนะแต่ถ้าในเรื่องของการเงินนั้น ก็ได้ลาภฟลุกๆนะ จากการ มีคนรักนะคนโสดมีคู่ค่ะได้พบคู่ พอเข้าสู่วันที่8นะการเงินรายได้ก็ได้จากคู่ค้างานออนไลน์ได้จากคนรัก ก็ คู่อีกฝ่ายไม่ได้นะก็มาได้คู่ เศรษฐีค่ะ ความลึกลับนะเร้นลับนะก็เก็บไว้เงียบๆนะไม่มีใครร่วงรู้นะกับ ความรักนะรักกันเงียบๆไปนะ คนโสดค่ะ ดูอีกฝ่ายหนึ่งสินะรักเงียบๆนะแต่ เงียบไม่จริงนะ ทะเลาะกับตนเองแล้วสื่อออกมาเป็นคำพูดนะอ่ะ ใครล่ะเนี่ยใช่ไหมอ่ะ ไป รักนะพบรักนะกับ อีกฝ่ายหนึ่งนะก็เป็น เพศตรงข้ามนะ แล้วก็ พลัดพรากนะคนไกล อยู่ใกล้แหล่งน้ำค่ะคนที่พูดถึงเนี่ยชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นมีบุญอำนาจบารมีใช้ชีวิต พักร้อนไปเรื่อยนะไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหากับใครอ้าว มีพี่แล้วก็มีน้องแล้วเนี่ย อันนี้พักร้อนกับพี่นะแต่น้องว่ายังไง ดาวอังคารทั้งคู่เลยค่ะ มาจากดาวอังคารนะ อันนี้ก็ที่พลัดพรากทะเลาะกับตนเองก็ไปพบรัก กับ ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะมากันพร้อมกันเลยงงเลยนะ พี่กับน้องมาพร้อมกันค่ะ ก็พบรัก แล้วก็ขัดแย้งแหละนะมาพร้อมกันค่ะ รักพี่เสียดายน้อง อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็เป็นผู้มีบุญอำนาจบารมีเป็นพ่อเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นนักปกครองนะตรงไปตรงมา เขาก็ใช้ชีวิต นอกถิ่นเกิด อันนี้ก็คือดาวอังคารนะอันนี้ก็คือดาวอังคารนะมรณะมรดกตกทอดตนเองนั้นก็ ขัดแย้งกันแล้วนะจะให้ใครมาร่วมทีมนะคนที่ร่วมทีมได้ก็คือคนที่มาสนับสนุนการงานการเงินมั่งคั่งให้ตนเองมีความมั่นคงทางฐานะเป็นเศรษฐีก็ต้องเลือกคนแก่เนาะ คนมีอายุมากกว่าก็คือเนี่ยนะเลือกพี่นะ พี่นี้ผ่านร้อนผ่านหนาวมา เหมือนใช้ชีวิตพักร้อน แต่ คนน้องนี่นะก็ ในการหาการเงินรายได้นี้ได้มาจากงานที่กว่าจะได้มานี่นะต้อง ได้เพศตรงข้ามมาสนับสนุนชีวิตเขานี่นะเขาถึงจะ ทำงานร่วมทีมกับผู้คนมากมายนะก็ ตนเองนะ ชาวคนโสดก็มีคู่แล้วนะได้คู่ที่รักและผูกพันเป็นครอบครัวนะ The Hermit นี่ก็คืออริอริก็คืออุปสรรคปัญหาก็ไปได้คู่อายุมากกว่านะ มาสนับสนุนการค้าขายมั่นคงตั้งแต่ 23 กันยานะคะคนโสดมีคู่มีโอกาสได้สมรักสมรสนะอุ้มท้องตั้งครรภ์แต่งงานกับคนมีอายุมากกว่านะพุธกับอังคารค่ะอังคารกับพุธมาอยู่ในเรือนอริโอ้ยุ่งวุ่นวายมากกับการมีคู่ เลือกพี่แต่เสียดายน้อง ก็ การเงินก็ได้จากคนพี่นี่แหละนะมาสนับสนุน ให้มีชีวิตที่มั่นคงนะทำงานร่วมทีมกันไม่ได้นะก็เพราะว่า ไปเจอคนเงียบนะชอบใช้ชีวิต สงบค่ะไปเจอ ผู้ แก่กล้าในวิชาการนะไปเลือกคู่ที่ ผ่านร้อนผ่านหนาวมานะผ่านวันเวลา มาค่ะ พักร้อนใช้ชีวิตสบาย แต่คนน้องเนี่ย ชีวิตโสดสมถะนะอยู่เงียบๆแล้วค่ะหลุดพ้นไปแล้ว ใช้ชีวิตสมถะนะเป็นนักวิชาการที่ถ่ายทอดวิชาการ เป็นคนเก่งบวกเฮงค่ะแล้วก็มีคู่แล้วล่ะนะ คู่ที่ มี อายุมากกว่าเขานะ ไปต่อกันค่ะ นะคนโสด ไปดูสิ mission นี้เป็นไปได้ไหม พี่กับน้องมาใกล้เคียงกันในวันเวลาใกล้กันเลยนะ ก็เลย นะทะเลาะกับตนเองเลย หวังว่าชีวิตนี้ณหลักแหล่งที่ใหญ่โตหรูหราณเมืองกรุงนะไปพบรักโดยไม่คาดฝัน ตกหลุมรักกันไม่คาดคิดกับเพื่อนสนิทนะ ก็ต้อง ขึ้นไปใหม่อะหลงเหลือไว้เพียง การเป็นเพื่อนกันนะ รักออนไลน์ค่ะ คนโสดนะ ไปดูค่ะนะ mission นี้เป็นไปได้นะคนโสดก็ได้เป็นคุณหญิงคุณนายคุณชายแม้ฝันจะไม่เป็นจริงนะแต่อย่างน้อยก็ ชีวิตก็สุขสะดวกสบายค่ะ mission นี้ก็ เจอพี่นะ ยอมรับความจริงนะเข้มแข็งไว้ค่ะความจริงมันเจ็บปวดนะ คนที่พลัดพรากห่างไกลคนที่ใช้ชีวิตนอกถิ่นเกิดเนี่ยนะเขาก็ไปแล้วไปรับไม่กลับมาเป็นเพียงแค่กิ๊กนะ กิ๊กนี้คือราชินีพระจันทร์หวังว่าจะ มาเป็นกองเชียร์นะดาวจันทร์อยู่ในเรือนพันธุผูกพันทสัญญากันนะดาวเกต ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลค่ะเขาไปแล้วไปรับไม่กลับมาก็เป็นคนเงียบนะรักเงียบๆไม่เปิดเผย นะก็ตนเองก็หลงเหลือไว้เพียงความเป็นเพื่อนรักเงียบๆรักเงียบๆเอาเงียบไปอีกตนเองก็ มีเจ้าของแล้วก็เจ้าของนั้นก็มาสนับสนุนชีวิตให้เป็นเจ้าของธุรกิจการงานไม่ต้องไปเป็นลูกน้องของใครนะคนรัก อีกฝ่ายนี่ก็ตีจากพลัดพรากไปแล้วเขาใช้ชีวิตณต่างที่ต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล เป็น ผู้ ต่อสู้โดดเดี่ยวลำพังตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่นะ ได้ดีนอกถิ่นเกิดนะยอมรับความจริงนะกิ๊กนี้ก็ไปแล้วไปรับไม่กลับมาตนเองก็ได้แต่รักและคิดถึง นะ mission นี้ เป็นไปได้ก็คือได้คู่มีอายุมากกว่านะ The Empress นี่ก็คือ การเงินรายได้แล้วก็การมีคู่นะ รักพี่ได้รักน้องไม่ได้นะตั้งแต่ 8 กันยายนนะสุขในเรือนสุขความรักนี้ ฝันเป็นจริง ก็ในเรื่องของการที่ได้มีคู่นะมีครอบครัว แต่ที่ไม่เป็นจริงก็คือ ยอมรับความจริงค่ะกิ๊กนั้นไปพบกับ คนที่มาเกี่ยวข้องนะหลงเหลือไว้แต่ความคิดถึงนะ หวังว่า จะมาร่วมการงานกันนะงานนี้ก็เป็นงานเก่าแก่ นะงาน ราชินีพระจันทร์ก็ไปอยู่ในเรือนสุภะ การที่มีครอบครัว ก็ทำให้รุ่งเรืองนะคะได้รับความสนับสนุนมีสิ่งแลกเปลี่ยน ให้กับ พี่เขาอะนะ ได้คู่อายุมากกว่าค่ะ คนโสดค่ะ ให้คำแนะนำนะคะ ยังมีบุญเก่านะคะบุญเก่าได้แต่งงานนะการเดินทางของชีวิต ก็ รุ่งเรืองได้ลาภลอยฟุกลุกนะ สิ่งที่ฝันนั้น ที่จะลงมือทำนะทำไม่ได้นะคู่คนไกลนะเขาไปแล้วไปรับค่ะมันอยู่ไกลทำให้เป็นจริงไม่ได้ คำแนะนำนะคะ นะนี่แหละพี่เขามาพาพักร้อนนะ ปัญหาคลี่คลายไปตามกาลเวลานะก็มีพลังในการงานทำการงานต่อไป ก็ได้พบคู่ เป็นคนที่มีวัยวุฒิมากกว่านะ คู่นี้แหละนะ พ่อไม้แม่ไม้ผ่านการหย่าร้างมาเนี่ยแหละ mission เป็นไปได้ เขามาสนับสนุนให้การงาน มั่นคงค่ะไม่ต้องเป็น ลูกน้องของใคร ได้แต่งงานตามประเพณีนะสมรักสมรสนะจดทะเบียนสมรสกัน การที่มีคู่นะคู่ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล นะก็ทำให้การงานขยับขยายต่อไปได้มีชีวิตสุขสะดวกสบายนะได้เป็นคุณหญิงคุณนายนะ การเวลาเปลี่ยนไปนะได้พักร้อนนะก็ได้คู่ที่มีวัยมากกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมายอมรับความจริงที่เปิดเผยนะคะเพราะว่าไปได้ คนโสดก็ได้รับมรดกตกทอด The Death มรดกที่ตนเองได้รับก็คือนะก็ได้การ พบปะ กับคนที่มาเป็นคู่นะคู่นั้น ผ่านการ สมรสมาแล้วตนเองก็มาพบกับคนใหม่นะมาเป็นเจ้าของนะ อรินะการเป็นเจ้าของกับเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้กัน ก็ มาสนับสนุนเพื่อนอีกฝ่ายหนึ่งนี่ก็ ไปแล้วไปรับไม่กลับมานะดาวพุธ 100% เต็มอยู่ในเรือนอรินะอุปสรรคปัญหาคือการมีคู่แล้ว นะและดาวพุธสัจชะเพื่อน อุปสรรคปัญหาก็มีคู่แล้วนะอริเจ้าหนี้ลูกหนี้ ก็เพื่อนอีกคนก็ไปแล้วไปรับไม่กลับมานะตนเองก็คือดาวอังคาร นะ ได้รับมรดก จากการเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะก็ได้มีคู่ค่ะ คู่นั้นก็ ไปพบกับเศรษฐีนะเศรษฐีนั้นการเงินดีมากเลยค่ะ พบกันตั้งแต่วันที่ เดือนกันยายนปี 63 ค่ะ ก็ได้รับ ลาภผลลาภะลาภลอยฟุกคลุกนะลาภที่ไม่อยากจะได้ มันก็คือลาภนะ ลาภที่ ได้มาก็ได้แล้วก็ได้ ลาภ การเงินนะ พระฤหัสนะคะอยู่ในเรือนราหูลาภะลาภลอยฟลุกเล็งไปที่ดาวอาทิตย์ การแต่งงาน การมีคู่ก็มีหลักแหล่งที่ หรูหราใหญ่โตมาทำการค้ากับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะอันนี้ก็คือ พบสัจธรรมความจริงของชีวิตนะก็ได้ยอมรับแล้วนะคะ ว่าการที่เราได้รับมรดก ตกทอดมานั้นมันก็เป็น เรื่องของการที่เรา เลือก เองนะ ไม่ได้เกี่ยวกับใครค่ะเลือกเองค่ะ เลือกใครก็เลือกพี่นะไม่ได้เลือกน้องค่ะเก่งบวกเฮง ก็ ดำเนินชีวิตต่อไปนะก็มีชีวิตที่สุขสะดวกสบายค่ะ The Justice นี้ก็คือปัตตนินะก็ได้คู่ ก็ รักลึกลับนะรักและคิดถึงนะเศร้ามองหาหนทาง ก็ไปแล้วนะกิ๊กแต่อย่างน้อยเราก็ มีเพศตรงข้ามมาสนับสนุนการเงินรายได้นะธุรกิจนี้ การเงิน นะได้จากการติดต่อค้าขายการมีคู่คู่ก็มาช่วยเหลือด้วยนะคะ ตนเองงั้นก็ มีอุปสรรคปัญหาก็คือ ในเรื่องของความคิดนะการติดต่อการพูดคุยติดต่อการค้า นะเป็นคนใจร้อนหงุดหงิดฉุนเฉียวง่าย ก็ หมั่นเพียรนะทำสมาธินะ สมาธิทำให้ มีความสงบนะ ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ต่อ ดับไปนะก็ยอมรับ กับความจริงที่ ปรากฏนะคะก็รุ่งเรืองมีชีวิตที่สุขสะดวกสบายกับการได้เป็นพ่อบ้านแม่บ้าน นะคะ คนโสดค่ะให้คำแนะนำนะคะให้ชาลีแองเจิลนางฟ้าชาลีให้คำแนะนำค่ะ วันที่ 23 กันยายนนี้นะก็ จะมี อุปสรรคปัญหา ก็ในเรื่องของ การที่ตนเอง หงุดหงิดนะใจร้อนนะเรื่องอารมณ์ค่ะ อริก็คือเจ็บป่วยนะ ให้ระวัง อารมณ์ค่ะ Protection นะคะมีผู้ใหญ่ มีบริวาร อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่ง เร้นลับมองไม่เห็นนะก็มา ปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย อันนี้ก็ได้ผู้ใหญ่นะคะ มาสนับสนุนชีวิตให้มีชีวิตที่สุขสะดวกสบายนะได้ทำงานเป็นหัวหน้างาน ก็เข้มแข็งต่อไปนะการได้มีคู่ก็เพราะว่ามีบุญเก่านะคนรักเก่าไปแล้วก็ ไม่ต้องไปวิตกกังวลนะมุ่งไปที่การงาน นะการเริ่มต้นชีวิตใหม่นี่คือ การมีคู่ คนโสดจะมีคู่ค่ะ โชคดีแล้วค่ะเนี่ย พ้นจากเจ้ากรรมนายเวรค่ะนะถ้าหวังว่าคู่ ที่รักกันไม่คาดฝัน รักแรกพบ รักแรกพบไม่คาดคิดเนี่ย นี่คือเจ้ากรรมนายเวรนะคะ จบสิ้นกันไปแล้วนะคะทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะไปเจอ รักเงียบๆนะ ที่ไม่เปิดเผยนะไปเจอบุคคลที่เร้นลับ ปกปิดเอาไว้นะคะคนโสดกับรักเก่าค่ะ อันนี้พ้นจากเจ้ากรรมนายเวรแล้วค่ะ Revelation เป่าประกาศให้ก้องโลกต่อไปเลยค่ะว่า เราได้พ้นเวรกรรมแล้วก็มุ่งหน้าต่อไปกับ ความรักกับคู่รักที่มั่นคงนำความ สำเร็จมาให้ค่ะ คนโสดได้พบคู่นะมาตอกย้ำอีกรอบหนึ่ง justice กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะยอมรับความจริงดำเนินชีวิต กับการได้รับ การอุปถัมภ์นะจากการมีคู่ทั้งคู่ค้าและคู่คนรักนะ ได้รับ ชัยชนะประสบความสำเร็จนะคะ justice ค่ะได้ใช้ชีวิต กับคนรักมาสนับสนุนชีวิตมี หลักแหล่งที่อยู่อาศัย ที่อุดมสมบูรณ์คนรักจัดให้หมดเลยค่ะ ปัญหาผ่านไปค่ะ justice ก็ ความยุติธรรมปรากฏนะยอมรับความจริง รักด้วย สตินะคะ รักด้วยสมองค่ะ